โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่คู่มือการเรียนรู้สำหรับชาว สิบเปอร์เซ็นต์ Group Qualify อ่า ทีนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องมีคู่มือ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะเสียเหลือเกินนะครับ แล้วหลายๆคนที่เข้ามาใหม่ ก็จับทิศจับทางไม่ถูกนะครับ ว่าจะไปยังไงดี ผมก็เลยออกแบบทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันที่หนึ่งแน่นอนนะครับว่าในอนาคตเนื้อหามันอาจจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเกรดให้นะครับ เป็นถือว่าเป็นแบบทิศทางให้เราเรียนง่ายขึ้นแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคู่มือก่อนเนาะ ก่อนพาไปดูกลุ่มจริงนะครับ อย่างแรกคืออ่าเมื่อเข้าร่วมกลุ่มแล้วนะครับ ให้เรียนไล่ลำดับจาก The Affirmation นะครับ เส้นทางสมองคนรู้มาก ต่อด้วย Money Relation Unlock นะครับ Relay แก่ตรงนี้เลยนะครับ Relation Unlock for Trader นะครับ ปลดพันธนาการเรื่องเงิน Style Trader นะครับสามคือ Vibration Discipline นะครับ ซึ่งณขณะนี้ที่ผมอัดอยู่นะครับ Vibration Discipline ยังเรียนไม่จบนะครับ ยังเหลืออีกประมาณ สิบสอง ครั้งนะครับ กว่าจะจบก็ average ครั้งละ สอง ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็คูณกันดูว่านานไหมนะครับ ก้าวสู่ความเป็นเทรดเดอร์คุณภาพสูงอย่างถาวรอ่ะแต่ละเนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ จริงๆผมทำคลิปไว้แล้ว แต่เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆให้นะครับ The Affirmation นะครับ ถามว่าทำไมมันต้องเรียนเป็นลำดับใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง The Affirmation นะครับ เป็นการที่เราปรับ emotional score กันทั้งคลาสนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ฐานเราแน่นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปใส่โปรแกรมสมองที่มันถูกต้องลงไปอ่าซึ่งสุดท้ายแล้วถ้าคุณเรียนในหัวข้อนี้นะครับ คุณจะได้ affirmation ของตัวเองกลับไปใช้นะครับ หรือถ้าต้องการของผมก็บอกได้อ่าต่อมานะครับ Money Relation Unlock คือเมื่อเรามีเส้นทางสมองที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อโปรแกรมเข้าไปเนี่ย มันจะมีอย่างหนึ่งที่บล็อกเราไว้คือ limiting belief หรือความเชื่อจำกัดที่เกิดจากความทรงจำหรือว่าใครบอกมาหรือว่าอะไรต่างๆ ที่ขวางเราไว้นะครับ ซึ่ง Money Relation Unlock เนี่ยใช้คำว่าลื้อกันกระจุยนะครับ มีแบบฝึกหัดมีทุกอย่างให้ไปทำเพื่อจัดการเคลียร์ตรงนี้ออกทั้งหมดถามว่าถ้าคุณไม่เคลียร์เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่เคลียร์จะเกิดการที่คุณขึ้นไปปุ๊บใช่ไหมแล้วคุณจะกลับที่เดิม แล้วคุณงงว่าไอ้เหี้ยมันกลับที่เดิมได้ไงวะอ่า แล้วมันจะเกิดอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับคือการปลดพันธนาการเรื่องเงินเนี่ยคือความจริงนะครับ ถ้าไม่ปลดมันจะขึ้นไม่ได้นะครับ ต่อมา vibration discipline vibration discipline เนี่ยมันคือการทำทุกอย่างให้มันเสถียรแม้ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นยังไงก็ตาม เราต้องเสถียรนั่นก็คือคำว่า vibration discipline ซึ่งตรงเนี้ยหัวข้อนี้ถ้าไม่เรียนสองอันบนมาก่อนนะครับ หรืออันใดอันหนึ่งมาก่อน ผมบอกเลยว่า มีโอกาสที่จะงงมากๆนะครับอ่ะต่อมานะครับอ่าผมใส่สีส้มไว้แล้วเนาะโดยกดไปที่คำว่าคู่มือข้างล่างภาพ cover เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเฮ้ยมัน tracking ได้ยังไงอ่าโดยเนื้อหาแต่ละหัวข้อนะครับจะแบ่งเป็นสามส่วน หนึ่ง คิว แอนด์ เอ Exterminate ถามตอบปัญหาจิตวิทยาเชิงลึกซึ่งผมบอกเลยนะว่าลึกจริงและไม่มีที่ไหนลึกเท่านี้อีกแล้วนะครับผมไปทำการบ้านมาแล้วไม่มีที่ไหนลึกเท่านี้ผมกล้านะครับผมกล้าพูดเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้วยนะครับต่อมา Mini Consult Exclusive นะครับหรือทุกปมเทรดเดอร์รายบุคคลอ่าหัวข้อนี้สนุกมากนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยผมต้องรื้อหนึ่งคนหนึ่ง อี พี เลยนะครับหนึ่งคนหนึ่ง อี พี เลยเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีปมที่ต่างกันออกไปนะครับสามนะครับ Presentation อันนี้เนื้อหาหลักอ่าเนื้อหาหลักเป็นยังไงนะครับก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนั้นๆโดยตรงอ่าต่อมา Special Topic นะครับ Special Topic เนี่ยตอนนี้นะครับมีเฉพาะ The Affirmation แต่ณปัจจุบันผมตัดสินใจจะเพิ่ม Special Topic ลงไปด้วยนะครับใน Vibration Discipline ซึ่งเป็นหัวข้ออะไรต้องไปลุ้นกันนะครับแต่คนที่เรียนอยู่จะรู้ละอ่ะนะครับต่อมานะครับหลังจากเราเรียนไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดู tracking ไปเนาะเรียน tracking tracking ไปแล้วเราก็จะเจอบางบทที่มี workshop อ่ามี workshop นะครับซึ่งท่านสามารถส่งได้สองช่องทาง หนึ่ง Line Open Chat Vibration Discipline นะครับกรณีอยู่ในกลุ่มแล้วนะนะครับอยู่ในกลุ่มแล้วนะสองส่งส่วนตัวผมก็ได้ถ้าต้องการแบบความ privacy นะครับส่งส่วนตัวผมได้เลยอ่ะทีนี้วิธีการเรียนให้ได้ประสิทธิผลสูงสุดนะครับหนึ่งคือเรียนไล่ลำดับนะครับไม่ต้องโดดไปโดดมาแต่กรณีที่คุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณลงไปและ Vibration Discipline ยังไม่จบนะครับคุณสามารถเรียนสดใน Vibration Discipline ได้แล้วไปไล่เรียนตามลำดับของคุณต่อโอเคปะสองนะครับทำเวิร์กช็อปทุกอันที่อยู่ในบทเรียนนะครับแล้วผมกำลังทำเวอร์ชั่นเข้าใจง่ายให้ไม่ต้องกังวลได้ทำแน่นอนนะครับสามเมื่อเรียนถึงบทเรียนใดก็ตามนะครับที่มีองค์ความรู้ที่สามารถใช้ได้เลยอ่ะนี่นะครับใช้ได้เลยให้นำไปใช้ทันทีอย่าคอยอย่าค่อยอย่าเดี๋ยวเป็นอันขาดเพราะคุณจะลืมโอเคป่ะเพราะคุณจะลืมแน่ๆนะครับอ่ะนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้ต่อมานะครับต่อมาเนี่ยเราไปดูกลุ่มจริงๆกันเลยนะครับว่าเฮ้ยกลุ่มมันเป็นยังไงเรียนยังไงนะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม The Affirmation นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มมันก็จะเป็นแบบ เนี่ยมันก็จะเป็นโพสต์อย่างเงี้ยใช่ไหมโพสต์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 ถูกป่ะนะครับ ซึ่งอ่ะวิธีการเรียนของเพื่อนๆที่เข้ามาก่อนเราใช่ไหมก็จะเรียนอย่างนี้จิ้มไปที่โพสต์ใหม่ อ่ะนะครับ แล้วคุณก็ต้องเลื่อนไปล่างสุด อ่า เพื่อไปเรียน ถูกป่ะเพื่อไปเรียนนะครับ แต่ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าแบบเนี้ยแม่งวุ่นวายนะครับ ผมก็เลยทำสิ่งที่เรียกว่าคู่มือขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมยังชอบเลย แม่งโคตรง่ายนะครับ อ่ะคู่มือนะครับ เป็นยังไง นี่นะครับ คู่มือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปในคลิปวิดีโอ อ่า ตัวอย่างเช่น สิงหาคมนี้มีอะไรบ้าง อ่า สิงหาคมนี้มีอะไรบ้าง คือของผมมันเป็นผู้ดูแลเนาะ มันอาจจะมีอะไรเยอะแยะไปนิดนึงนะครับ อ่ะ มีอะไรบ้าง สมมติว่าเนี่ย เห็นไหม คลิปมันก็จะเล่นใช่ไหม ทีเนี้ย สมมติพอเราดูจบ
ขึ้น ตรงนี้อ่าตรงนี้ด้วยนะครับต้องรู้ว่าในกล่องมีอะไร
อ่ะ พอเราดูจบ อ่ะ พอเราดูจบ สมมติเราดูจบปุ๊บ ดูเสร็จแล้วครับ ดูเสร็จแล้วครับอาเชียทำทำไง กดเรียบร้อยครับ ปึ้ง เห็นไหม เนี่ย หนึ่งจากสิบสามคลิป เห็นไหม คุณดูจบไปแล้วหนึ่ง อ่า พอดูจบไปปุ๊บ ดูอีก อ่ะ สองจบ อ่ะ สามจบ เห็นป่ะ มันจะ tracking แล้วเรียงตามลำดับ อ่า ซึ่งเดี๋ยวในเวอร์ชั่นถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าหน้าของเวิร์กช็อปลงไปให้ด้วยนะครับ หน้าของเวิร์กช็อปลงไปให้ด้วย คือทำทุกอย่างให้พวกคุณง่ายที่สุด อ่ะ ต่อมานะครับ ต่อมา อ่า เดี๋ยวนะครับ ที่บอกว่า the affirmation เนี่ย เวลาเรียนรวม สิบเก้า ชั่วโมง จริงเหรอแอชเชียมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมสุ่มสักตอนหนึ่งนะ สุ่มนะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ เอาตอนนี้ ลุงแก่ part สอง อ่ะ เนี่ย หนึ่งชั่วโมงห้า หนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาที อ่ะ อ่ะ presentation the affirmation อ่ะ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสอง อ่ะ อ่ะ the affirmation part สอง หนึ่งชั่วโมงสามเจ็ด อ่า the affirmation workshop หนึ่งชั่วโมงยี่สิบหก อืม เนี่ย บทเรียนมันก็จะประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะ ต่อมานะครับ เราไปที่ money relation money relation เช่นกันนะครับ เช่นกันทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับทำไว้แล้วเรียบร้อย เข้ามาปุ๊บ หาคำว่าคู่มือให้เจอ ปึ้ง อ่า กดจิ้มเข้าไป ปึ้ง อ่า ก็จะเข้ามาเจอคลิปปฐมนิเทศก่อนนะครับ เผื่อใครลงแค่ เผื่อใครลงแค่กลุ่มเดียวนะครับ ก็ต้องดูก่อน อ่า ดูวิธีการใช้งานก่อน อ่ะ ต่อมานะครับ ต่อมา อ่า นะครับ ก็บอกว่า เอ้ย เดือนนี้คุณจะได้เจอกับอะไรบ้างนะครับ Money Relation จะสอนเรื่องอะไรบ้างนะครับสามอ่า เนี่ย เริ่มแล้ว เนี่ย เนี่ย อันนี้คือ นี่คือเวิร์กช็อปตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะ นะครับ มนุษย์ทิพย์ผู้หยิบแบงค์ยี่สิบ ห้าสิบใบถ้วน คืออะไรต้องไปดูกันในกลุ่มนะครับ อ่า นี้หนึ่งชั่วโมงสามสิบสาม หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปด เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ คือวิธีการใช้งาน อ่ะ ต่อมาเป็นกลุ่ม Vibration Discipline นะครับ กลุ่ม Vibration Discipline เนี่ยยังไม่ได้ทำคู่มือเห็นไหมอ่า ผมบอกแล้วนะครับว่าเป็นวิธีการใช้งานคู่เอ่อคู่มือการใช้งาน วี หนึ่ง นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการทำให้นะครับ อืม ก็นี่แหละครับ นี่คือวิธีการใช้งานคู่มือการเรียนรู้สำหรับชาว สิบเปอร์เซ็นต์ Group Qualify นะครับ ก็อ่าเป็นคู่เป็นเขาเรียกว่าจริงๆอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆอ่ะผมไม่ต้องทำก็ได้ ถูกปะผมไม่ต้องทำก็ได้ แต่เนี่ยคือผมทำเพื่อให้พวกเราอ่ะเรียนอย่างมีความสุข เออเรียนอย่างมีความสุข ค่อยๆเรียน ค่อยๆอะไรไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเนื้อหาเนี่ยพวกคุณดูได้ตลอดไม่ได้มีไม่ได้มีข้อจำกัดด้านใดเรื่องเวลาอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ลงอย่างน้อยสองกลุ่มก็คือ affirmation กับ vibration discipline อ่าหรือ money relation กับ vibration discipline แน่นอนนะครับว่าคุณจะได้รับสิทธิพิเศษก็คือเข้าห้องไลน์ซึ่งโปรเจกต์ สิบเปอร์เซ็นต์ Group Qualify เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์เดียวที่มีห้องไลน์นะครับที่มีห้องไลน์ Open Chat ให้คุยกันโปรเจกต์อื่นหรือแม้แต่ผมออกคอร์สจะไม่มีห้องไลน์นะครับอืมก็ทั้งหมดนี่คือคู่มือของชาว สิบเปอร์เซ็นต์ Group Qualify นะครับถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากจะอยากจะเข้าร่วมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ สิบเปอร์เซ็นต์ Group Qualify นะครับก็เรียนเชิญที่ ไลน์ at มิสเตอร์ Healer นะครับดูที่รายละเอียดข้างล่างได้เลยนะครับผมจะรอต้อนรับทุกท่านอยู่ใน ไลน์ แอดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Have a good trading day.